ครับท่านผู้ชมก็ในช่วงบ่ายวันอังคารนะครับก็ มีหลายพื้นที่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนในส่วนของ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับก็เป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวพามาดูโมเดลของ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปก่อนนะครับ ก็สำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสามภาคนะครับ ประกอบไปด้วยภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือก็จะเป็นแนวนี้นะครับแนวในส่วนที่รับลมตะวันตกเฉียงใต้รับลมมรสุมนะครับ ก็เป็นทางด้าน ตะวันตกเฉียงไปด้านเหนือของภาคเหนือนะครับแถวเชียงใหม่นี่นะครับแถว แม่สอดแถวตากแถว แม่ฮ่องสอนโซนนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มจังหวัดที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศมาแจ้งเตือนนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับเสี่ยงภัยสีเหลือง แล้วก็อีกภาคหนึ่งก็คือทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับด้านนี้นะครับ ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็คือไล่มาตั้งแต่ด้านบนจนถึงด้านล่างนะครับตั้งแต่อีสานบนจนถึงอีสานล่างนะครับนี่ครับโซนขอบโซนนี้นะครับ แถวอุดรหนองคายบึงกาฬนะครับไล่ลงมาจนถึงนี้นะครับ แถวนครพนมนี่นะครับ ก็เป็นกลุ่มของจังหวัดที่เสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในส่วนของบ่ายถึงค่ำวันนี้ ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนรวมทั้งหมดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาค ตะวันออกก็อยู่แถวโซนกลางๆนะครับแถวนครนายกนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งเมื่อดูลักษณะของ โอกาสที่จะเกิดนะครับนี่นะครับดูลักษณะของ ดูแนวโน้มตรงนี้นะครับช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แนวโน้มการเกิดฝนนะภาพรวมก็ยังกระจายได้ดีแต่ว่าโซนที่หนักก็น่าจะเป็นโซนด้านตะวันตกนี่นะครับที่รับลมนี่นะครับ ในส่วนของภาคเหนือนะครับ ก็จะเป็นโซนตะวันตกนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ หลักๆจะอยู่แถวโซนอีสานตอนบนนะครับเป็นหลักนะครับในในวันนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ ทางด้านภาคเหนือบางส่วนนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับ สิบเอ็ดจังหวัด นะครับประกอบไปด้วย หนึ่งตากนะครับก็เป็นจังหวัดทางด้านตะวันตกที่ รับลมในส่วนของมรสุมนะครับ ทางด้านตะวันตกนะครับมีตาก หนึ่งจังหวัดตากนะครับของภาคเหนือนะครับสองแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็สามเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นกลุ่มจังหวัดที่มีพื้นที่พาดยาวลงมาตาม เหนือลงมาใต้นะครับก็คือมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับใน ในวันนี้ที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับซึ่ง ก็แบ่งเป็นสองพื้นที่ก็คือพื้นที่ฝนตกหนักนะครับก็คือสีเหลืองกับ ฝนตกหนักมากคือพื้นที่สีแดงนะครับ ก็มีสองพื้นที่นะครับแดงกับเหลืองนะครับ ในส่วนของเหลืองนี่ก็คือ ภาคเหนือประกอบไปด้วยสามจังหวัดนะครับหนึ่งก็คือตาก สองแม่ฮ่องสอนแล้วก็สามเชียงใหม่นะครับที่เหลือก็จะเป็นสีขาวนี่คือมีโอกาสจะเกิดฝนตกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าภาพรวมก็อาจจะไม่ไม่เยอะไม่หนักเท่ากับพื้นที่สีเหลืองที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนครับ ซึ่งภาพรวมวันนี้ฝนนะลดลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนี่ยครับที่เป็นไปตามไอตัวโมเดลตรงนี้นะครับเนี่ยโซน โซนด้านอีสานตอนบนเนี่ยครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนในส่วนของฝนตกหนักนะครับถึงหนักมากใน ในในวันนี้นะครับ ภาคอีสานเน้นทางด้านตอนบนของภาคนะครับ ซึ่งถ้าดูตามนี้ก็จะตรงกับโมเดลที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้นะครับก็คือประกอบไปด้วย อุดรธานีนะครับอุดรธานี หนึ่งหนองคาย สองนะครับ สามบึงกาฬนะครับก็คือด้านบน สามบึงกาฬสี่สกลนครแล้วก็ห้า นครพนมนะครับ ก็ประกอบด้วยห้าจังหวัดนะครับในส่วนของภาคอีสาน ภาคเหนือนี่สามจังหวัดนะครับ ภาคอีสาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจังหวัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาค ตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกอีก สามจังหวัดนะครับท่านผู้ชมก็ประกอบไปด้วย นครนายก จันทบุรีและตราดนะครับ นี่คือสิบเอ็ดจังหวัดนะครับที่เสี่ยงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักใน บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ซึ่งภาพรวมภาคใต้ฝนเริ่มจะลดลงเนื่องจากว่าในส่วนของ หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมเนี่ยก็ได้เลื่อนเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับเลื่อนขึ้นไปแถวประเทศลาวประเทศเมียนมานะครับ นี่นะครับก็คือทำให้ในส่วนของประเทศไทยบางส่วนวันนี้ฝนเริ่มจะลดลงแต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่นะครับที่ มีโอกาสที่จะเสี่ยงในส่วนของฝนตกหนักนะครับตัวร่องมรสุมนี่เขาชิปขึ้นชิปลงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นในช่วงปลายเดือนนะครับอาจจะมี ร่องมรสุม ชุดใหม่เข้ามานะครับซึ่งก็จะส่งผลทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่องได้อีกในช่วงประมาณปลายเดือนซึ่งก็เดี๋ยว จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ได้รับทราบข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวนี้ แต่ภาพรวมก็คือร่องมรสุมก็เคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนนะครับในขณะเดียวกันที่ ดูในส่วนของ พายุสองลูกนี้นะครับ ดูพายุสองลูกที่อยู่ซ้ายกับขวาประเทศไทยเนี่ยก็ ให้เห็นให้ดูพายุนะครับซ้ายกับขวานะครับตัวขวาเนี่ยเลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วซึ่งพายุสองลูกนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบ โดยตรงนะครับต่อประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมด้านล่างก็เริ่มที่จะมีกำลังลดลงนะครับทำให้ในส่วนของฝนเนี่ยเริ่มที่จะลดลง แต่ก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงนะครับที่จะเกิดฝนตกหนักอยู่นะครับ นี่นะครับสีเหลือง ก็สรุปนะครับภาพรวม สิบเอ็ด จังหวัดนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งตากนะครับ สองแม่ฮ่องสอนนะครับสามเชียงใหม่แถวนี้ภาคเหนือนะครับ สี่นะครับอุดรธานีห้าหนองคายหกสกลนครนะครับ เจ็ดบึงกาฬ แปดนครพนมนะครับ เก้านครนายก สิบจันทบุรีนะครับแล้วก็สิบเอ็ดตราดนะครับ ก็เป็นภาพรวมนะโดยเฉพาะจันทบุรีและตราดนะครับก็ฝนค่อนข้างจะตกเยอะนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาก็เตือนภัยสีแดงตอนนี้ก็เป็นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ก็เป็นภาพรวมของที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนครับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ ในส่วนของประจำวันอังคารนี้นะครับช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ